กราปาตี เกนานิยงใจ ได้ลัดมาใจดงเยอะ ยินจงปีสนทนามาแต่ไกล อยากเข้าไปตามดู เพราะผมนี่อยากรู้ความ เออสวัสดีครับพี่ทั้งสอง สวัสดีครับพี่ทั้งสอง
ฮะหวัดดีนะ น้องมาเจ็บแล้วไหนเนี่ย
อะไรเดี๋ยวครับ
ว่าน้องมาเจ็บแล้วไหน มาเจ็บประนุเออมาเจ็บประนี้ มาเจ็บแล้วไหนเนี่ย
พูดดังๆหน่อยครับผมฟังไม่ชัดเลย
ว่าพี่ถามว่าน้องนี่มาแต่ปลาไหน มาแต่ประนุเออมาแต่ประนี้ มาแต่ประไหนเนี่ย
ดังๆสิครับผมฟังไม่ชัดเลย
ว่าพี่ถามว่าน้องนี่มาแต่ปลาหน่อย ให้ด้วยเลยกวางงูตึงยังไงเนี่ย
ขอโทษนะครับผมฟังไม่รู้เรื่องเลยเออสวัสดีครับพี่คนข้างหลังอ่าครับหวัดดีครับ พี่ชื่ออะไรครับผมชื่อเทงครับ โอ้ชื่อเทงครับชื่อสั้นดีนะพี่นะสั้นน้องแต่ว่าตืบ ให้ได้มึงมาเข้าใจล้มไปนะ แล้วพี่คนข้างหน้านี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อหนูครับ
อะไรนะ
ชื่อหนูครับ
ชัดๆเลยครับ
ชื่อหนูครับ
ไอ้ไร
เด็กนี่แถมเด็กบ้านเราเด็กกรุงเทพ เราต้องเล่นอะไรนอนนอนลิ้นนวลนวล
เออพี่เท่งครับครับพี่คนข้างหน้าเขาชื่ออะไรครับชื่อนุ่นนุ้ยครับ อ๋อแล้วทำไมไม่บอกล่ะพี่ไปชื่อนุ่นนุ้ย
บอกแล้วว่าชื่อหนู
ฮะ แล้วกูปล้ำนักหน้าหัวโกแต่แล้ว มึงแลกไอ้ดีมึงเล่นน้องเบ้านี่บุคลิกการแต่งเนื้อแต่งตัวฮะ ไม่ใจคนธรรมดาฮะมึงแลกไอ้เดียนนะมึงนี่กูว่าน้องเบ้านี่อาจจะเป็นหน่วยงานข้าราชการฮะแต่ก็ส่งมาดูแลหมู่บ้านที่กำลังได้รับความเดือดร้อนฮะโอ้แต่ด้วยกูว่าไอ้น้องเบ้านี่ไม่เกษตรอำเภอก็ต้องเกษตรตำบล มึงแลกไอ้ดีนะมึงแลกเบื่อๆก็ไปแต่เรา เออก็ตามเรื่องก็ตอบไปตรงๆไปเลย เออพี่ครับ
ฮะ
เออตรงนี้เขาเรียกกันว่าหมู่บ้านอะไรเหรอครับ
อ๋อที่นี้เขาเรียกกันว่าหมู่บ้านทุ่งไผ่ล้อมฮะ
อ๋อหมู่บ้านทุ่งไผ่ล้อม
ฮะ
เออโต๊ะไอ้ปนันเลย แล้วคนในหมู่บ้านนี้มีอาชีพอะไรครับ
มีอาชีพทำนา
อ๋อมีอาชีพทำนา
ฮะ
บ้านพี่มีนาหรือเปล่า
ตอนนี้มกราเลย
ไม่ครับผมถามว่าบ้านพี่มีนาหรือเปล่า
นั้นเลยตอนนี้มกราเลย
ไอ้ไร
เดือนพร้อมไอ้เต็งบ้านกูบ้านมัน อ้าวว่ากูมือหน้าโบนี่ยี่เป็ดมกราเลย
ไม่ครับผมถามว่าบ้านพี่มีนาทำหรือเปล่า
อ๋อยังครับขอโทษครับ
อืมก็ทวด
เออขอโทษครับเราเห็นแม่มกลางมั่งตายมั่งออกเล่าพลกู
อ๋อมีอาชีพทำนา
ฮะ
โตไปตรงตรงเนี่ย แล้วการทำนาของพี่เป็นไง
เป็นรวงฮะ
ถูก แหม่มตำหน้าเป็นลายมันเปล่าปลู
เห็นว่าเจ้าไม่สูงหลายเปรต
แล้วการทำนาของพี่นี่พอกินไหมครับ
บางปีก็พอกินบางปีก็ไม่พอกิน
ทำไมล่ะครับ
ถูกบางปีน้ำท่วมนาแล้วข้าวเสด็จสวรรคตหมดเลย
ไอ้คำว่าตะวันกดก็ไว้ใจกับเจ้ากับนาย
นี่กูแจกกับเจ้ากับนายนะ
บ้านมึงกินเจ้าเหรอ
เออแต่บ้านกูกูดำเหนียวลงมาเลยตะกุ้มหนึ่ง กินเจ้าในบ้านกู
โอ้อย่างนั้น
ฮะ
แล้วเสร็จจากตำนาพี่หนุ่ยทำอะไรครับตอบไม่ตรงหนุ่ยตอบไม่ตรง
อ๋อเสร็จจากตำนา
ครับพี่หนุ่ยทำยังไง
เสร็จจากตำนาก็ทำเท้า
ทำเท้า ทำอะไรนะพี่
ทำเท้า
ไอ้ทำเท้านี่เป็นยังไง
ทำเท้าคือแหลงเรื่องเพื่อน
อะไรนะครับ
แหลงเรื่องเพื่อน
ไอ้แหลงเรื่องเพื่อนนี่เป็นยังไง
คือแหลงนางเพื่อนพอรุงกันตึงก็ไปนั่งตำดันนุ่มจีน หรือนางตำดันโกปี แล้วก็แหลงแล้วเอออีสาวนัววันนั้นเล็กขึ้นมามันตามพวน นั่นเรียกว่าชุนเปล่าเราเลยเออเออ
เต็มใจอ่ะเออก็กันอ๋อนั่นคือแหลงเรื่องเพื่อน
นั่นแหละแหลงเรื่องเพื่อน